สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวโปรแกรม BurnAware นะคะ ก็เป็นโปรแกรมสำหรับเขียนแผ่นหรือว่า write แผ่นนั่นเอง สามารถเขียนแผ่นได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี ดี วี ดี แล้วก็แผ่น Blu-ray นั่นเองนะคะ โดยด้านหน้าโปรแกรมเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าจะมีให้เลือกว่าเราต้องการเขียนใส่แบบไหนนะคะ เรามาดูแถวแรกกันก่อนเลยนะคะ ตรง Data Disk ตรงนี้ ตรงในส่วนนี้เป็นการเอาไว้สำหรับ write แผ่นข้อมูลที่เป็นแบบข้อมูลแบบธรรมดานะคะ ใช้ได้ทั้งแผ่น ซี ดี ดี วี ดี แล้วก็แบบ Blu-ray นั่นเองค่ะ ในส่วนของ Blu-ray Disc ตรงนี้เป็นการ write แผ่น Blu-ray โดยเฉพาะนะคะ ต่อมาในส่วนของ Boot Disk ก็เป็นการ write แผ่นที่ต้องการให้บูตโดยอัตโนมัตินั่นเอง ในส่วนต่อมาตรงนี้ ในส่วนตรงนี้เอาไว้ปรับแต่งตั้งค่าด้วยตัวเองนะคะ ค่ะ ใน ในส่วนต่อมาแถวที่สอง มาดูอันแรกกันเลยค่ะ ตรง Audio ซี ดี คือจะเป็นการ write แผ่นเพลงที่เป็นแผ่นแบบ Audio คือเป็นแบบเสียงนั่นเอง อ่ะ ต่อมาตรง เอ็ม พี สาม Disc นะคะ เอาไว้สำหรับ write แผ่นเพลงที่เป็น เอ็ม พี สาม โดยเฉพาะนั่นเอง อ่ะ ต่อมา ดี วี ดี วิดีโอ เอาไว้ write แผ่นวิดีโอใน ดี วี ดี นั่นเอง อ่า ต่อมาในส่วนของ Burn Image ในส่วนนี้จะเป็นการ write แผ่นจากไฟล์ Image อ่า ต่อมา Copy to Image ในส่วนนี้จะเป็นการสร้างไฟล์ Image จากแผ่นดิสก์นั่นเอง Make ไอ เอส โอ ตรงนี้จะเอาไว้สร้างไฟล์ Image ที่เป็นสกุล .iso นั่นเอง อ่ะ ต่อมาตรงนี้คือเป็นการทำแผ่นบูตจากไฟล์ Image นั่นเอง อ่ะ ในแถวสุดท้ายตรงนี้ อ่ะ มาดูอันแรกก็คือเป็นการลบข้อมูลในแผ่นดิสก์นั่นเอง อ่ะ ในส่วนของ Disk Info ในส่วนนี้จะเป็นการดูข้อมูลในแผ่นดิสก์ว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะ ส่วนสุดท้ายเป็นการตรวจสอบความพร้อมของแผ่นดิสก์นั่นเอง อ่ะ เราจะมาลอง เราจะมาลองใช้งานในส่วนของ Data Disk ดูนะคะ อ่ะ พอเข้ามาในส่วนนี้แล้วเนี่ย เราก็มาที่ Add File นะคะ อ่ะ แล้วก็ทำการเลือกไฟล์ที่เราต้องการเก็บไว้ในแผ่น ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี หรือ Blu-ray อะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็ทำการเลือก อ่ะ แล้วเราก็กด Add อ่ะ มันก็จะมาปรากฏอยู่ในนี้แล้ว เราก็กดปิดทิ้งไป อ่ะ แล้วเราก็กด อ๋อ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ก่อนนะคะว่าชนิดของดิสเราเนี่ยเป็นแบบไหน เราก็ทำการเลือกแล้วเราก็กด burn นะคะ นอกจากนี้ยังสามารถ save list รายการที่อยู่ตรงนี้นะคะ เอาไว้เพื่อที่ว่าคราวหน้าเนี่ยอยากจะใช้รายการเดิม เราจะได้ง่ายในการค้นหานะคะ ก็ให้เรากดที่รูปแผ่นดิสตรงนี้ แล้วเราก็เลือกตำแหน่งในการเซฟไฟล์นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ อ่ะแล้วก็กดเซฟ มันก็จะปรากฏเป็นไอคอนแบบนี้ ถ้าเราอยากจะใช้งานก็ให้เรามาที่รูปโฟลเดอร์ตรงนี้ ทำการเลือกแล้วก็กด กดไฟล์ ที่เราเซฟไว้เป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ Open ขึ้นมา มันก็จะปรากฏ list รายการเดิมเป๊ะๆเลยนะคะ ในส่วนต่อมา ในส่วนของเพลง ในส่วนของ เอ็ม พี สาม disk นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หน้าตาเหมือนในส่วนของเมื่อกี้เลยก็คือทำการ add ไฟล์ แล้วก็เลือกไฟล์ของเราขึ้นมา แล้วก็ add เสร็จแล้วก็ burn แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็ทำปกติเหมือนในส่วนแรกเลยนะคะ ค่ะในส่วนต่อมา เราจะมาลองทำในส่วนของ copy to image นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็ให้เรามาทำการกดที่ตรงนี้ แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อไฟล์ที่เราอยากจะให้ออกมาเป็น .iso นะคะ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่เราจะเอาไว้เก็บไฟล์ที่จะให้ออกไปนั่นเอง แล้วก็กด save ค่ะ แค่นี้มันก็เป็นอันเสร็จนะคะ ก็ขอจบการรีวิวโปรแกรม BurnAware ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ